ตุ้ยAF3 ค่ะ เชิญที่บูธของ CP ได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ใครคะคนนี้ ใครคะ
เดี๋ยวเขาตอบชื่อคนอื่นมาแล้วจะยุ่งนะฮะ
อ๋อเหรอ
ฮะ
ก็บอกพี่บอย
ครับผม ฮะขอบคุณนะ
บอยพิษณุ
ฮะ
มาแล้วเมื่อวาน
บอยมาเมื่อวานไง
มาเมื่อวานแล้ว
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะมาเยี่ยมที่ครัวของเราจะมาทำเมนูพิเศษอะไรให้ทุกท่านได้ทานกัน
กุ้งป๊อปผัดเม็ดเฮ้ยไม่กุ้งแล้วดิเป็นไก่แล้วนะฮะไม่จริงๆตอนแรกเขาบีบมาว่าเป็นกุ้งนะ
ไป
เออ
ฮะแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นไก่
ไม่เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะให้ทุกท่านอยากให้ทานไก่ป๊อปเพราะว่าไก่ป๊อปอร่อย
ได้ลองทานไก่ป๊อปไงเพราะว่าอร่อย
นะฮะ
กรอบมาก
เนาะ
นะฮะไก่ป๊อป
อ่ะปกติทานอยู่หรือเปล่าคะทำอาหารหรือเปล่าคะ
บ้างครับบ้างจริงๆจริงๆก็เคยได้เป็นพรีเซนเตอร์ไก่ย่างจิ้มแจ่ว CP มาก่อนแล้วแล้วก็เคยได้ทำกับข้าวที่ใช้
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ของ CP
ผลิตภัณฑ์จาก CP
มา mix ทำเป็นเมนูนู้นเมนูนั้น
ค่ะ
หลายๆเมนูด้วยกัน
อ๋อ
นะนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
อืม
นะ
เอาล่ะนะคะ
ตื่นเต้นแล้วอันนี้เราแนะนำเชฟเราดีกว่า
นาเชฟของเรา
คนนี้เป็นบั้นท้ายของเรานั่นเอง
คืออะไรคะ
เชฟ โอ้เล่นมุกอะไรซะแอร์ดังเลยเงียบ
โอ้โห
นะฮะ
ยืนไว้อะไร1 นาทีค่ะทุกคน
ฮากันกริบเลยนะคะ
ฮะ
อ่ะ
ปวดหัวเลยฮะปวดหัว
ปวดหัวเลยพี่ปุ๊กของเราปวดหัวอ่ะเดี๋ยวจะให้เชฟนะคะเชฟอะไรเอ่ย
ครับ ฮะ
เชฟเล็กค่ะ
เชฟเล็ก
เชฟเล็กนะฮะ
นะบ้านท้ายเล็กนั่นเอง
เชฟเล็กๆเชฟเล็กๆ
นะฮะ
ไม่เลิกนะเดี๋ยวให้เชฟเล็กนะเป็นคนช่วยพี่ตุ้ย
ข้างหลังนี่อะไรครับเชฟใหญ่
เชฟใหญ่
เชฟใหญ่นะฮะนี่เชฟเล็ก
พี่เคนธีรเดชของเรานะพี่ตุ้ย
จะให้พี่ตุ้ยช่วยเชฟหรือให้เชฟช่วยพี่ตุ้ยดีเนี่ย
นะ
ช่วยกันดีกว่า
ดีครับเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเชฟโน้ต
เดี๋ยวเราไปยืนฝั่งโน้นดีกว่า
นะคะ อ๋อเชฟโน้ตบอกว่าวันนี้คนหล่อมาไง
โอ้ยยา
นะก็เลย
บทบางรัศมีงอน
หลบ
ไอ้ยา
ปกตินี่ถ้าพี่ตุ้ยไม่มานี่คนลุมขนาดนี้เลยนะลุมเชฟโน้ตคนเดียว
ฮะ ครับจริงป่ะฮะ
นะก็ถูกต้องหล่อ
ครับ
ปกตินี่
ขนาด
ครับ
ต้องล้นฮอไปถึงด้านหลังเลย
ดูสิ
โอ้โหขนาด
นะ
นี่น้อยนะพี่
นั้นกัน
ใช่
ตุ้ยอ่ะน้อย
นะฮะ
แต่พี่ตุ้ยมาคน
นะ
จะมาดูทำกับข้าวหรือว่ามาก่อม็อบกันฮะหรือว่าไงนะฮะ
ก็เลย
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่าเนาะ
อ่ะ อย่างกันนั้นเลยนะฮะ
แล้ววันนี้สินค้าใหม่คราวที่แล้วตุ้ยไปโฆษณาสินค้าไก่ย่างจิ้มแจ่วใช่ไหมวันนี้ก็เป็นไก่ป๊อปสินค้าใหม่อีกหนึ่งตัวที่พี่ตุ้ยจะมานำเสนอ
อ่า ใช่ฮะ ใช่ อันนี้พรีเซนเตอร์นี่ใครนะฮะหน้าคุ้นๆมากเลยเมื่อกี้เห็นข้างหลัง
น้องอยู่นี่ ที่เคยถ่ายกันด้วยกันหรือเปล่า
ครับผมพี่ตั๊กลีลานั่นเอง
อ๋อ
ไม่ใช่ตั๊กบริ
พี่ตั๊กบริบูรณ์นะฮะ
พี่ทักลีละ
ใช่ไหม
ตูนบริบัก
ใช่
เราก็เชื่อเนาะ
พี่ตูนบริบักนะฮะ
ไว้
นะฮะก็คือเขาถ่ายละครผมอยู่ไงนะฮะเขาเป็นศิลปินที่พลังเยอะมาก
อ๋อค่ะ จ้ะหนูก็ว่าอยู่ค่ะ
นะฮะ เคยเจอแล้วฮะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เจอนะฮะ
ก็เลยจะนำเสนอให้ตัวไก่ป๊อปผัดเม็ดมะม่วง
ไม่อยากเจอด้วยค่ะ
ครับ
ใจที่มีผู้ช่วยหน้าตาหล่อๆนะ
โอ้
อ๋อเช้ฟมือ
โอ
มาขายกัน
สั่นเลยทีเดียว
โอ
ใช่ตื่น้เต้นเพราะเราเจอกันตั้งแต่เดือนแรก
ค่ะ
อ๋อจริงๆป่ะฮะ
ก็พี่น้องกุ้งมีวัน วันแรกเราเคย
ฮะ พี่กินกันกับน้องตุ้ยนี่
พวกผม กินกันกับน้องตุ้ยกินอะไร
ยังไง
กินไก่ใน
คุณพี่คะ
กินไก่ในบ้านนะฮะ
บ้าน ที่เอาอาหารเข้าไปไว้ในบ้านแล้วก็ทำกับข้าวเข้าไปในบ้านทุกๆมื้อ
ค่ะ
อ๋
ตายแล้ว
ที่ของ
เห
อ
งื่อตกเลยทีเดียว
<laughs> ฮะ
ทำกับข้าวให้น้องตุ้ยทานและ
เอาเป็นว่าเรารู้จักกัน
แต่น้องตุ้ยจำไม่ได้ใช่ไหม
นะฮะ จำได้ CP สาวๆ CP นี่จำได้แน่นอนอยู่แล้ว
สาวสุสาวเยอะ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มจากการทอดไก่แล้วก็ลงมาผัดไก่เม็ดมะม่วง
นะฮะ นะฮะ ได้เลย
สำหรับให้ทุกคนแฟนคลับที่มารอตุ้ย
ได้เลย
ใช่ไหมคะแล้วเราก็มาแนะนำส่วนผสมก่อนแล้วกันเนาะ
ฮะ ครับผม
จ้ะก็จะเป็นพระเอกของเราคือ
นี่พระเอกในท้องเรื่อง ไก่ป๊อปนั่นเองไก่ป๊อปชุบแป้งสำเร็จรูปพร้อมปรุงตา
ใช่ไหมไก่ป๊อป
CP ทอดง่ายได้ทันใจอัดยาวไปป่ะนะฮะ
ใช่จ้ะ
จ้ะไก่ป๊อปก็พอค่ะพี่
นะฮะ
นะคะแล้วก็จะเป็นส่วนผสม ในส่วนของส่วนผัดนะคะก็จะเป็นมีน้ำมันกระเทียม
เทียมน้ำตาลพริกไทย
น้ำตาล พริกไทย
ค่ะ
ซอสน้ำมันหอยน้ำพริกเผาซอสปรุงรสนะคะแล้วก็หัวหอมใหญ่พริกหวานแล้วก็ส่วนอีกส่วนสุดท้าย
ฮะ ฮะ นางเอกครับนางเอก
พริกไง
เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะฮะ
มะม่วงหิมพานต์ ต้นหอมแล้วก็พริกชี้ฟ้าทอดกรอบนะคะคือตรงนี้จะเป็นส่วนที่ใส่สุดท้าย
อ่าฮะ
ค่ะแล้วเราจะมาเริ่มทอดในส่วนของไก่ป๊อปที่ทอดง่ายทานง่าย
ครับเราต้องใส่น้ำมันก่อน
ต้องน้ำมันให้ร้อนตุ้ย
อ๋อโอเค
ต้องให้น้ำมันร้อน
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อแยกกันใช่ไหมฮะ
ด้วยพี่ตุ้ยลองเทสดูค่ะ
ใช่
การเทสน้ำมันว่าร้อนหรือเปล่านะฮะเราก็จะเอามือ
ก็เอามือจุ่มลงไป
พิตตี้นะฮะ <laughs> ฮะ
ถ้ามันสุกกินได้แสดงว่า
ครับผม
โอเคใช้ได้
ฮะ
วิธีทอดเทสน้ำมันก็
ก็จะต้องทิ้งจากระยะประมาณนี้น้ำจะได้บานมาโดนคนดู
ให้ ไม่ดีค่ะถ้าสมมติว่า
นะฮะเอาไม่ดีฮะเบาๆ
อ่า
เทใส่ลงไปแล้ว
อ๋อ กำลังเดือดซูซ่านะฮะ
ใช่ค่ะได้แล้ว
ถ้าเกิด เห็นจากจอทีวีด้านหน้ากล้องจะแพนลงมาจะเห็นนะฮะ
อ๋อ
ไม่มีไม่มี
อ๋อนี่มีกระจก
ไม่เราจะมีกระจกนี่เลยนะเป็นกระจกที่เอาไว้สาธิตการทำอาหารโดยเฉพาะเลย
อ่าสามารถดูได้จาก
อ๋อ
นะคะ
แล้วก็เทลงไปนะคะ
คนที่อยู่ไกลๆก็เห็นได้
จะได้เห็น สดๆเลยว่าบนโต๊ะเราทำอะไร
ฮะ
ถูกต้อง
ก็เทไก่ป๊อป
ฉีกซองแล้วใส่ลงไปทอดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเมนูง่ายๆ
สะดวกสบายมากเลยอ่ะ
อ๋อโอเคบ้านไม่มีฮะก็เลยไม่รู้ว่าดึงยังไงอ๋ออย่างนี้นี่เอง
เทลงไป
ที่บ้านพี่ตุ้ยยังแบบว่า
นะฮะ ยังใช้เตาถ่านอยู่เลยนะฮะจะบ้าเหรอนะฮะ
พัดผักอยู่อ๋อค่ะ